สวัสดีเช้าที่สดใสนะครับทุกคน เช้าวันอังคารนี้ทุกคนพร้อมตัวไปทำงานอยู่หรือเปล่าครับ ตื่นไปทำงานนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Little Nightmare part ที่สองกันแล้วนะครับผม นะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่น้องหิวข้าวนะครับผม ตอนนี้ผมยังเรียบเรียงเรื่องไม่ค่อยได้เลยเอาจริงๆนะครับผมทุกคนแล้วค่อยๆไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ โอเค เราจะไปต่อกันนะฮะ น้องได้หิวนะครับ part ที่แล้ว แล้วก็มีน้องผู้ชายนะครับ เอา ขนมปังให้น้องกินนะครับผม วันนี้ผมมากับน้องหัวแก้ว หัวกาน้ำร้อนนะครับผม เห็นน่ารักดีก็เลยหยิบมาใส่นะครับ ไป โดดไปดีกว่า ไม่มีอะไรเลยแฮะ ไม่มีอะไรให้หยิบเลยนะครับ โอ้โห ลูกกรงเต็มเลย ลูกกรงนี่ทำอะไรผักได้เปล่า เอาดันได้ ดันไปไหน เดี๋ยวเราค่อยดู อีกทีหนึ่งตรง โอ้ ตรงนี้ เหมือนจะมีประตูไฟฟ้านะครับ ไปไม่ได้แน่นอน อันนี้ปีนได้หรือเปล่าครับ ปีนได้ โอเค เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตก อ๋อ ตกได้ ตกใจ นะฮะ ปีนขึ้นไป ปีนทางไหนต่อ ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้ก็ปีนได้ ทางนี้ก็หวังว่าจะปีนได้ ฮึบ ปีนไม่ได้ โอเค ปีนไม่ได้ก็ไม่ปีน โอเค ปีนตรงนี้ก็ได้ โอเค ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับทุกคน ลูกกรงเต็มไปหมด มีกระเตียงด้วยครับ มีกระเตียงตรงนี้ ไปจุดกระเตียงกัน จุดกระเตียง ชู วับ ชูวา โดด เออ เกือบตก ไปไหนอะ ทีเนี้ย ปีนได้ครับตรงนี้ เราปีนไปข้างบนกัน โดดนี่เหรอ เออ ตรงนี้มีบันไดด้วย หลายปีนจังอะ ปีนไปไหนเนี่ย ไม่เห็นได้เลย ต้องปีนตรงนี้ โอเค โอเค ปีนตรงนี้ก็ปีนตรงนี้ มีคันโยกด้วยครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ปีนขึ้นไปดิ ปีนขึ้นไปดึงคันโยก ไอ้ตรงนี้ก็มีคันโยกอ่ะ มันทำอะไรได้ครับเนี่ย สองอันเนี่ย ลองดึงอันนี้ก่อน อ๋อ อันนี้ดึงขึ้นมา อันนี้เรื่องไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ เราต้องไปฝั่งนู้นสินะ โอเคมันมีความแกว่งอยู่ มีความแกว่งอยู่ ไปดิ ไม่ทันน่ะต้องวิ่งด้วย เอาใหม่เอาใหม่ ปื้ย สงสัยจะดึงเร็วไปหน่อย อ๋อมันกระโดดได้เลยโอเค ไม่ต้องรอ สวยงามมากเลยล่ะ ตรงนี้ผมได้ยินเสียงไฟฟ้า นี่ไงเราต้องเล่นคันโยกตรงนี้นี่เองครับ ฝั่งนู้นก็ไปไม่ได้ ดึงได้ไหมโอเคดึงได้นะแถวเนี้ย อันนี้ล่ะ โอเคเปิดให้สุด ดูซิว่าไหนเปิดได้บ้าง อันนี้ก็เปิดได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เปิดได้ ไม่ใช่ ดึงออกมา อันนี้ล่ะ อันนี้ดึงเปิดไม่ได้ครับ ต้องกระโดดขึ้นไปนู่นแน่เลย เอ้า ทำไมผมขึ้นมาตรงนี้วะเนี่ย ถึงเวลา ครับคันโยกไฟดับ ดับแบบไม่มีอะไรกั้น นะครับอันนี้น่าจะไม่มีเวลาบอกเพราะว่าไม่เห็นมีเสียงอะไรฝั่งนี้มีอะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เหมือนจะผลักได้ด้วยผลักลงไปโอ้ย เชือก เชือกอันนี้มันคุ้นจังเฮ้ย น้องหัวแหลม เออได้ปลดช่วยเราได้ช่วยน้องหัวแหลมนะครับ น้องหัวแหลมไปไหนตามไปตามไปตามไป ตามไปตามตาม น้อง อ้าว อุ้ม จับอุ้ม อุ้มเลย น่ารักสุดๆนะฮะเราปกป้องน้องได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวแล้วกันเลขน้องหนึ่งตัว โดดเกาะไปเหรอ เอ้า แล้วแล้วตัวเราหนักกว่าเหล็กอันนี้อีกเหรอถามจริง นี่เราจะไปโผล่ไหนข้างล่างเลยปะเนี่ย จริงด้วยครับทุกคน มาโผล่ตรงนี้เลยนะฮะ อุ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ยกูเจอมึงอีกแล้วไอ้หนอนบ้า ไอ้พวกบ้าเอ๋ย ติดอะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะอ๋อ ค่อยๆไปสิ ตรงนี้เราไปได้แล้วสินะ เชื่อ ข้างบนมีอะไรไหมนะ ลองปีนได้ไหมนะ ปีนไม่ได้ครับทุกคน ปีนอะไรไม่ได้เลยครับทุกคนฝั่งนี้ ผมเห็นแสงไฟประหลาด ลูกตาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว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 ลูกตาอีกแล้วครับทุกคน นี่ โอ้มีถังขยะด้วย นะครับ part ที่แล้วไม่ได้บอกนะฮะแต่ว่าดูแล้วน่าจะถ้าโดนลูกตาเนี่ยอาจจะแข็งนะครับเป็นก้อนหินนะฮะ มีถังขยะด้วยเราต้อง อย่าบอกนะไต่ถังขยะไปอ่ะ จริงด้วยกูต้องไต่ถังขยะไปจริงๆเหรอ ได้รอ มาดิ มาดิครับ โอ้โหโหโหเออ เออ เรียกหลบหลบหลังถังอุ้ยเกือบเห็นเงา เกือบเห็นน่ะ ไปดิครับรออะไรอ่ะ ไปเลยสไลด์ เอาติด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  อะเดอะเดอะเด อะไรครับเนี่ยเฮ้ย เอ้ย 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 อะไรอ่ะไม่ให้คิดเลยเหรอ เกาะขึ้น เออ โอ้ที่หลังให้คิดหน่อยก็ดีนะยี่คิดไม่ทันเนี่ย เกิดอะไรกันอ้าวขังกูเรียบร้อย จบกันเลยทีนี้มีอะไรไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่น่ามีอะไร เสียงอะไร น้องหัวแหลมเต็มไปหมด ไปไหน ตาม ไปไหนเนี่ย ออกมาที่ที่สองแล้วเหรอ ไม่เห็นคุ้นเคยแล้วน้องหัวแหลมไปไหนแล้วเนี่ย มุมกล้องมันไกลมากทุกคน ผมเดินตกโอ้โหชิดมุมก่อนเลยเดี๋ยวเดินตก วิ่งขึ้นไป เอาเอาเดินติด วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นทางไปต่อแล้วขึ้นไปดูข้างบนก่อนครับ ยังไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้กลัวประตูปิด เราอย่าไม่ได้สำรวจเราขอสำรวจก่อน นะครับเราเป็นนักสำรวจ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้สรุปแล้ว เป็นทางกล่องอ่ากระป๋อง โอเค ดูข้างบนซิข้างบนมีรูปประตูเป็นรูปตายด้วยครับทุกคนแล้วสรุปทางไหนคือทางไปต่อครับเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้เปิดได้หรือเปล่า เปิดไม่ได้ตรงนี้มีกล่อง ผมลงมาดูข้างล่างก่อนดีกว่าผมว่าข้างล่างน่าจะไม่ใช่ทางนี้น่าจะเป็นทางไปต่อ เสียวตกจริงๆเลยเสียวตกจริงๆเลย โอเคมาดูประตูนี้กัน ไอเด๋อะไรครับเนี่ย ชั้นนี้ดึงไม่ได้ครับแต่ข้างบนเหมือนมีทางขึ้นไปข้างบนเลย ดึงให้สุดแล้วหยุดที่ตกไปข้างล่าง เอ้าทำไมผมดึงไม่ได้ อ้าว ทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็ดึงไม่ได้ เฮ้ยน้อง น้องน้องไปไหนตามน้องไป ตามไป น้องมาทางนี้เหรอ ในตู้นี้หรือเปล่า อ้าว อะไรครับเนี่ย ทางนู้นไปได้ แล้วสรุปทางไหนคือทางไปต่อ อ้าว อ๋อมันมีช่วงเวลาของมันที่จะเปิด อันนี้ปีนได้ครับ ข้างบนนั้นก็ไปได้เช่นกัน อันนี้มีอะไรเนี่ย ปาแม่งเลย ไอ้นี่จุดได้ปะเนี่ยอ้าวแตก จุดได้ไหม จุดไม่ได้ ตั้งไว้ดีๆแล้วก็ อ้าวจุดได้ เฮ้ยแล้วผมเคยผ่านอันนี้มาแล้วหนึ่งอันน่ะ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้ มองไม่เห็นขออย่างนี้แล้วกัน นะฮะมุมกล้องมุมกล้องทุกคนจะได้เห็นด้วย ไม่ใช่เหยียบมาหน่อยสิ โอเค อ้าว ไม่เห็นดึงได้เลย คุณหลอกดาว มาดูฝั่งนี้ซิมีอะไรน่าจะไม่ใช่ทางไปต่อ แล้วเมื่อกี้ประตูมันเปิดได้ยังไงกัน อ๋อ อ๋อที่พื้น สรุปเก้าอี้ไม่ได้ใช้รองครับเก้าอี้มาใช้เหยียบตรงนี้นี่เองเกือบแล้วกูเกือบเสียลูกไปแล้ว เก้าอี้น่าจะหนักอยู่นะเรือมันโคลงเคลงไม่น่าจะเลื่อนไปไหนได้ ติดแล้วโอเค ผมกลัวมันติดแล้วข้างบนผมจะไม่ได้ไปต่อ นะครับอันนี้อะไรมีปุ่มอะไรด้วย กดไปดิ น้องนอนนะฮะในห้อง ในห้องนั้นนี่เอง หลับตาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นน้องหัวแหลมอยู่ไหน น้องหัวแหลมไปไหนแล้ววะ หาซนก่อน ผมซนก่อน เผื่อมีไม้ให้เหยียบ ไม่น่ามีแล้วแหละผมว่างั้นนะนะทุกคนเนาะ เราไปข้างบนกันดีกว่าครับ เชือก เอ้า น้องหัวแหลม หัวแหลมขึ้นมาตอนไหนวะตามตามมีต้องตามตามตามยับยับตามยับยับ อะไรครับเนี่ย อันนี้มีอะไรอ่ะ ดันได้ไหม ดันไม่ได้ครับตรงนี้ ผมได้ยินน้องหัวแหลมอยู่ข้างในอ่ะ ผมควรช่วยอ๋ออยู่นี่ อุ้มดิ เกือบแล้วอุ้มแล้วกูอุ้มแล้ว ก็เกาะได้แต่เปิดไม่ได้นะครับโอเคขึ้นไปข้างบนกันเถอะ น้องหัวแหลมหัวแหลมหัวแหลม นี่มีกล่องครับแม้กว่าจะได้ขึ้นมาได้เนี่ยเสียเวลาไปนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หุย เต็มเลย มีกล่องด้วย กล่องอะไรเนี่ย มันมันเหมือนมันยังเปิดได้นะครับทุกคนแต่เราเลื่อนออกมาไม่ได้แฮะ ไปไหน โอ้ยมีประตูลับครับ อันนี้อะไรครับเปิดได้หรือเปล่า เปิดโอ้เอาไปลองได้ ให้ผมเดาว่ามันอาจจะขึ้นไปข้างบนนู้นได้ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวลองเอากระเป๋าเนี่ย ไปลองอยู่ลองอยู่ใต้พื้นนะครับเพื่อจะปีนลิ้นชักขึ้นไป หนักเหมือนกันเนี่ย โอเค อ้าว เพราะมันเอามาลองตรงนี้ต่างหากว่ะโถเอ้ย เวรกรรม โดนหลอกแล้วหลอกอีก ใกล้แล้วครับทุกคน เราใกล้ถึงความจริงแล้วครับทุกคน เราใกล้ถึงความจริงแล้วครับทุกคนครับ ดันเข้าไปครับ อือ จะว่าไปเชิงเทียนนี่ก็สวยดีเอ้า ใครมา เดี๋ยวเสียงอะไรมีกุญแจอยู่ด้วย จริงด้วยครับขึ้นมาข้างบนได้เฉยเลยว่ะ เฮ้ย นี่ผมมั่วตัวมั่วซั่วเหลงมากเดี๋ยวผมกระโดดก่อน ฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ อ้าว What the fuck สงสัยจะมาผิดทาง อุ้ย อย่าทำให้เกิดเสียงเดี๋ยวมันมา โดดลงไปอึเชื่อ อึเชื่อ มีกุญแจตรงนี้เอามาทำไมเราถือไว้ด้วย ต้องวางก่อนครับแล้วก็ดัน ต้องวางก่อนแล้วก็ดัน ก็ถือไป แต่มันมืดมากเลยอะ โอเคสว่างแล้ว สวยครับโยนขึ้นมาได้โอ้ โอ้กุญแจ เสียบเข้าไปหมุนแกลกแกลก ไปครับ มีตุ๊กตาลิง ตุ๊กตาลิงด้วย มีปุ่ม อย่าบอกนะ โอ้โหโคตรจะโหด กดลิฟต์ด้วยใช้ลิง ถือไปด้วยน้องมีพระคุณต่อเรา ถ้าเราไม่มีน้องเราก็ไม่ได้มาต่อนะครับผมทุกคน ไปครับไป ลิฟต์เปิด วางก่อนตรงนี้นะน้องนะ อันนี้คืออะไรครับ เข้ามาหลบ เหมือนเขาให้เราเข้ามาหลบได้เลยวะ มีอะไรปะเนี่ยอันนี้อ่ะ นี่ปีนได้ครับปีนไม่ได้ ก็นึกว่าปีนได้โถย นึกว่าปีนได้ไปโถย ไปไหนเนี่ยผมควรไปไหน อ๋อ อาจจะต้องกดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง เอาไม่ถึง ไม่ถึง แต่ผมเห็นเหมือน เออมีที่แอบแล้วอะตอนเนี้ย กูแอบเลยแล้วกัน กูแอบเลยแล้วกัน แอบเลยแล้วกัน นะครับเผื่อมีอะไร หวังว่าจะไม่มีอะไรนะครับทำไมผมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ได้นะตอนเนี้ย ติ้ง ไปฝั่งนี้กันก่อน เสียงหนูอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เอาเอาเอา หิวอีกแล้วเหรอ น้องหิวครับ อันนี้ยังไปไม่ได้แน่นอนทางนี้ไปไม่ได้แน่นอน โอ้โหหิวจะจัด โอ้ยโอ้ยหิวมากลั่นเรืออีกแล้ว part นี้ ลั่นลั่นเลย ไปครับไปต่อโทษอีกนิดนะน้อง โอ้ยดังไม่หยุด ยังไม่หยุด โอ้ยข้างบนนั้นอะไรอ่ะหนูเหรอ หนูตายเหรอครับ ใครคำเพลงเนี่ย โอ้โหยังหลอน อย่าบอกนะ ถ้าเราเข้าไปกินจะโดนกับดักหรือเปล่า ไม่ไหวแล้วแต่ไม่ไหวแล้วหยิบมากินข้างนอกได้ไหมต้องกินข้างในด้วยครับ กินผ่าน หมวกนี้เลยนะ กินเนื้อสดๆไปแล้วครับที่ล่าสุด นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่าง อะไรกันครับเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ ไอตัวบ้านนี่คือตัวอะไรกันเจ้าของบ้านเหรอ บอกแล้วน้องอย่ากินเนื้อสกปรกอ่ะ โดนจับเลยเนี่ย แต่น้องหิวอะครับทำไงได้เนาะ เออ เออ ดันมาข้างหน้าได้ไหม เออ เออ ดันไปดันไปดันทางนู้นไม่ได้ก็ดันทางหนีละกัน เออหัวเปิด เปิดหัวฝั่งนี้มันเหมือนเหมือนจะไปได้เลยวะ แต่ฝั่งนู้นเราเราเรายังไม่ได้สำรวจเลยอ่ะขอสำรวจก่อนนะ ช่วยได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ มีคนอยู่ข้างในเนี่ยเราช่วยได้ไหมเนี่ย ช่วยไม่ได้ครับโอ้มีคันโยก นะฮะช่วยไม่ได้ก็ขอใช้หน่อยแล้วกัน โอเคแต่ก่อนอื่นเลยเราขอปีนขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะว่ามีอะไรน่าสนใจ นะครับผม โอเค ไม่มีอะไรเลยครับทำให้เราได้รู้ว่าตรงนี้มันไม่มีอะไร นะครับ เปิดตรงนี้เพื่ออะไรครับ เปิดประตูซะด้วย อ่าฮ่า โอเคงั้นทางแปลว่าทางนี้เป็นทางไปต่อ แล้วทางนี้ล่ะมีอะไรครับมีตะเกียงผมเห็นแล้วล่ะเมื่อกี้ มีกระเตียงตรงนี้จุดตะเกียง แล้ว มีลูกตาตรงนู้นด้วยมีถังครับคุณครับมีบันไดขึ้นสูงโอเคตรงนี้หมดแล้ว มีแค่กระเตียงอันเดียว ตะเกียง อึ๊บ ไกวไปก็ไกว มาไกว ไปเห็นไหมสอนด้วยครับไม่ทันแล้ว ผมบอกเลย เราเรียนรู้ไวว่ะ เออเราเรียนรู้ก่อนว่ะ เราเรียนรู้ก่อนว่ะอ้าว What What the fuck ปีนไม่ได้ตรงนี้ อ้าว นี่ไงคนเก่งกูไปไม่ถูกเลย ดันได้หรือเปล่า โอ้มีทางข้างบนครับ ปีนนี่ สวยครับ น้องผู้ปีนได้ทุกอย่างจริงๆว่ะ ปีนทุกอย่างที่ขวางกั้น โดดไปดิ หักหรือเปล่าเนี่ยไม่หักนะเฮ้ยเดี๋ยวเทียนตรงนี้จุดได้เปล่า ถ้าว่าไปเชิงเทียนตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้าแล้วจุดได้ อะไรที่จุดได้คือแบบเป็น achievement หมดแหละตอนเนี้ย เออ เชิงเทียนของเราก็สวยไปเหมือนกันนะเนี่ยไปดีกว่าครับ ห้องนี้ห้องอะไรผมได้ยินเสียง โรงงานอะไรอ่ะเหมือนโรงงานทอผ้าเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวมากเลยแล้วปิดตา ลูกตาไล่ฝนเต็มไปหมดครับ ค่อยๆย่องไปได้ไหม เฮ้ย ไม่รอแล้วกูไม่รอแล้วกูไม่รอแล้ว กูไม่รอแล้วอะไรทางนั้นแหละตอนนี้ฮะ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 ไปไหนเนี่ยไปไหน ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนเดี๋ยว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 จับกูได้ทำไม โอ้โห น่ากลัวจัดเลยเสียงแบบ แอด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  เออฝันฝันว่าโดนจับกินฝันว่าโดนจับ สงสัยจะโดนจับนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้หรอก เพราะว่าผมเก่งว่ะ ไปดิครับรออะไรกูไม่ลงไม่อยู่นิ่งแล้ว โอ้โหมึงหันยังไวเลยอะเมื่อกี้ยังไม่ไวขนาดนี้เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์ไม่โดนจูดาสไลด์ผิดที่ โอ้สะดุ้งตื่นอีกแล้วน้องบอกกูไม่ไหวแล้วนะมึงตายหลายรอบเหลือเกิน อืมก็มันยากอะครับผมทุกคน ก็มันยากอะครับน้องๆอืม น้องๆจะบ่นอะไรก็บ่นใต้คลิปได้เลยนะครับผม นะครับเพราะว่าตอนที่พี่จะลงคลิปนี้พี่ก็คง เล่นใกล้จะจบแล้วอะครับน้องๆครับ ทางนี้ขึ้นได้เหรอ มั่วแล้วไม่รู้ ไม่มีใครอยู่ ผ้าปิดตาครับ โอเคมันตาบอดทำให้เราได้รู้ว่ามัน มันเหยียบไม้ไม่ได้นะครับ ทำให้รู้ว่ามันตาบอดนะครับทุกคนโอเค โอเคเขาตาบอดครับ ทุกคนมีจุดอ่อนทุกคนมีจุดอ่อนนะครับทุกคนทุกคนมีจุดอ่อนนะครับ โอเคโอเคโอเคปีนเชือกเหรอ เงียบเงียบเงียบ เงียบไว้โอเค โอเคเงียบไว้ ตาบอดจริง ตาบอดจริงจัง โอ้โหอย่าเดินมาทางนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น คันโยกโอเค วางก่อนอุ้ย ล่อไปทางนู้นไปนู่น อย่ามา ไอเวรเอ้ย ไอเวรเอ้ย อ้า ใกล้อุ้ย กดผิด ไปนู่น โอเคมันเดินกลับแล้วครับทุกคน เสียงก้องแก้งก้องแก้งเนี่ยมันไม่ได้ยินจริงเหรอ เนี่ยอันนี้ได้ยินแน่นอน นะฮะเพราะว่าเราจะ ใส่แล้วหมุน หมุน หมุนโอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่รอแล้วกูอุ้ย ล่วงลงมาตรงนี้มีรองเท้าเก่าๆด้วยว่ะ ใครจะไปรอได้โถเอ้ยน่ากลัวขนาดนี้อุ้ย บ้าไปแล้วโอเคมีกระเตียงตรงนี้จุดครับ โอเคไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ไปกันต่อ หวังว่าข้างหน้าจะไม่เจอเขาอีก นะครับเพราะว่าน่ากลัวเหลือเกินคนคนนี้นะครับ พูดแล้วรองเท้าเต็มไปหมดเลยอะ ทำไมอะไรมันเยอะขนาดนั้นนะแต่รู้อย่างหนึ่งว่า พี่เขาตาบอดอุ้ย เต็มไปหมดเลยครับ โอเคครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อติดตามดูคลิปต่อไปของ NungDoTV ด้วยนะครับ สำหรับ Little Nightmare ภาคหนึ่ง part ที่สองนะครับขอลาไปก่อนนะครับทำไมต้องบอกภาคหนึ่งด้วยวะไม่เข้าใจนะครับขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ part ต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ